2-3 วันที่ผ่านมารู้สึกว่าดินฟ้าอากาศ ปั่นป่วน ก่อนหน้านี้ร้อน แต่พอต่อมาเนี่ยก็ ฝนจะตกทีนี้ คืนวันที่15เนี่ยฝนตกแรงมาก ฝนตกไม่นานแต่แรง ถ้าคนไปตากฝนเนี่ยโอ้เปียกโชกแล้ววันนั้นอ่ะ แต่ก็ยังดีพอวันรุ่งขึ้นมาก็แดดแจ่ม ก็ทำให้ ชาวนาของเขาไม่เสียหายเท่าไหร่ คือช่วงนี้ถ้าฝนตกเนี่ยไม่เป็นผลดีกับชาวนานะเสียหาย อย่างมากเลย เพราะทำให้ข้าว ไม่เป็นเม็ด ข้าวหัก แล้วก็ข้าวขึ้นลาอีกต่างหาก กำลังจะเก็บเกี่ยวกำลังจะได้ผล ก็มีสิ่ง เข้ามาทำให้ ตัดทอนลงไปอีก แล้วก็พวกลานมันก็ ส่วนหนึ่งอีกเหมือนกันถ้าฝนตกหน้านี้ เสียหาย สรุปแบบรวบรัดก็ว่าเสียหายมากกว่าได้ถ้าฝนตกช่วงนี้ ถ้าก่อนหน้านี้ดี เพราะว่าบางท้องนา ข้าวมันก็ยัง ไม่พอน้ำอยู่งั้น แต่จะทำยังไงได้ พวกเราอยู่ใต้ฟ้าใต้ฝน จะไปแต่งฟ้าแต่งฝนก็แต่งได้ในระดับหนึ่ง อย่างทำฝนเทียม แต่งได้ในระดับหนึ่ง แต่ถ้าไม่มีขี้เมฆ ก้อนเมฆจริงๆมันก็ทำไม่ได้อีกเหมือนกัน คล้ายๆว่า เสริมเท่านั้นเอง เสริมให้มันตกว่างั้นแต่มีก้อนเมฆอยู่แล้วแล้วก็เอา โปรยผงเคมีขึ้นไปแล้วก็ทำให้มัน จับเป็นเม็ดแล้วก็ตกลงมานะ เมื่อวานนี้พระ มาทั้งสองวัด มา พูดเกี่ยวกับเรื่องเจดีย์ เมื่อวานนี้ก็ได้ที่ปรึกษาไปแล้วทั้งวัดหลวงปู่เพียรด้วยทั้ง หลวงปู่แตงอ่อน จะสร้างเจดีย์ แต่ตามไม่จริงการสร้างถาวรวัตถุ ถ้าหากว่าพวกเรามองเป็นสองแง่มุมเหมือนกัน ถ้าเรา หนักทางด้านวัตถุจนเกินไป ก็ทำให้ห่างเหิน ธรรมะหรือว่าคุณธรรมในจิตใจได้อีกเหมือนกัน แต่ถ้าว่าเรา คิดในแง่ของทางโลก เป็นประวัติศาสตร์ของชาติ ก็ควรจะมี ถาวรวัตถุ ให้เป็นที่ รำลึกถึงรุ่นลูกหลาน แต่ถ้าว่าพวกเราไม่ได้คิด ในด้านวัตถุเสียเลย มีแต่ด้านนามธรรมดีไหมดี พวกเราพ้นทุกข์ในวัฏสงสารไปแล้วก็จะทำยังไงได้ ลูกหลานเกิดใหม่ใจที่หลังคือเอา สั่งสมบารมีกันไป พวกเราหลุดพ้นไปแล้วก็หลุดพ้นไป สอนเท่าที่จะสอนได้ แต่ทีนี้ถ้าหากว่า ได้ทำถาวรวัตถุไว้ดีไหม ก็เป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจ พระพุทธศาสนาเนี่ย ตั้งแต่โบราณโบราณตั้งแต่ พ่อคุณรามคำแหงตั้งแต่พ่อขุนศรีอินทราทิต ตั้งแต่สุวรรณภูมิ นครปฐม ตั้งแต่ดึกดำบรรพ์คนโบราณคนไทยของเรา ได้นับถือพระพุทธศาสนา มีถาวรวัตถุ เป็นเอกลักษณ์หรือว่าเป็นสัญลักษณ์ มาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ นมนานทีเดียว อย่างดอยสุเทพ พระธาตุพนม นครปฐม นครศรีธรรมราช แล้วก็เจดีย์อยุธยา หลายแห่งที่ผุพัง อันนี้ก็คือเป็น สัญลักษณ์และเป็นเอกลักษณ์เรียกว่าเป็นถาวรวัตถุ ที่พวกลูกหลานได้เห็น พวกเราภูมิใจไหม ที่เห็นถาวรวัตถุเหล่านั้น ภูมิใจ เพราะเหตุว่าคนโบราณโบราณ สมัยนั้นเครื่องไม้เครื่องมือของเขายังไม่ทันสมัย เขาก็ใช้เรี่ยวใช้แรงเขาทำเลยก่ออิฐซ้อนซ้อนกัน จนเป็นเจดีย์ขึ้นมา ให้พวกเราได้เห็น เป็นน้ำใจของคนโบราณ แต่เมื่อมาถึงยุคของเรา ถ้าเราไม่ได้ให้ความสนใจในด้านวัตถุ มันก็ขาดช่วงไปอีกเหมือนกัน แต่ถ้าพวกเราทำ เน้นแต่ทางด้านวัตถุจนเกินไปจนขาดเรื่องนามธรรม ทางด้านจิตใจก็ไม่ถูก เพราะนั้น มันควรจะไปทั้งสองอย่างพร้อมๆกัน สรุปแล้วก็คือ ให้รู้จัก การสถานที่บุคคล บุคคลไหนควรจะทำ ควรจะสร้างเจดีย์ในหลักของพุทธศาสนาธรรมถูปรหบุคคลสี่จำพวก พระปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกพระเจ้าจักรพรรดิ แต่นี้มาถึงยุคของเรา พอ ครูบาอาจารย์ที่มีลูกศิษย์ลูกหามาก ก็สร้างขึ้นมาถาวรวัตถุ ถ้าจะว่าไปดีไหมก็ดี คือเจดีย์แต่ละเจดีย์พวกเราก็ไม่ได้ใช่ว่า จะบรรจุแต่อธิธาตุของครูบาอาจารย์ เราก็บรรจุ พระบรมสารีริกธาตุ บนยอดพระเจดีย์ แล้วก็ธาตุพระอรหันตสาวก บนยอดพระเจดีย์และก็ประดิษฐานพระพุทธปฏิมากร ตัวแทนของพระพุทธเจ้า ไว้บนเจดีย์ พวกเราก็ได้กราบได้ไหว้ ทั้งครูบาอาจารย์ด้วย ทั้งพระเจดีย์ด้วย แล้วก็เป็นอนุสรณ์สถาน ให้ลูกให้หลาน ยึดเหนี่ยวในถิ่นนั้นในท้องถิ่นนั้น ในชุมชนนั้นๆ แต่ต่อไปภายภาคหน้าใครจะเป็นคนดูแลรักษาอันนั้นเป็นเรื่องของอนาคต เราเป็นห่วงถึงขนาดนั้นเน่ยเวลาเราตายไปเราก็ไม่ต้องไปที่ไหนก็ไปเฝ้าเจดีย์นั่นก็ได้ อันนี้เมื่อสร้างเสร็จแล้วก็เป็นบุญเป็นกุศลสำหรับพวกเรา เทิดทูนบูชาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ เพื่อเป็นอนุสรณ์สถาน เราก็ควรจะจบเพียงแค่นั้น เมื่อเราสร้างจบแล้วก็ควรจะจบในใจของเรา เราทำดีที่สุดแล้ว ไม่ใช่ว่าพอทำแล้วสร้างเสร็จแล้ว ยังเป็นห่วงหาอะไรในเจดีย์อีกกลัวคนจะมางัดมาแงะมาขโมย พอตายไปแล้วก็ไปเฝ้าเจดีย์ทีนี้ เป็นเปรตเป็นผีเฝ้าอยู่นั่น ผีใหญ่อีกต่างหาก ใครมากันนะบันดลบันดาลให้ลอยบกไปเลยว่างั้นเถอะ <laughs> พวกเราอย่าได้เป็นอย่างนั้นพอสร้างเสร็จแล้วก็คือให้จบ เทิดทูนบูชาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ พวกเราเคารพนับถือเลื่อมใส อย่างน้อยก็ให้คนมากราบมาไหว้ พระบรมสารีริกธาตุพระธาตุของพระอรหันต์ บนเจดีย์ที่เราสร้างขึ้นมาโดยทุนทรัพย์ของเรา โดยกำลัง แรงของเราด้วยกำลัง ความคิดของเรา ที่ได้สร้างพระเจดีย์ขึ้นมา ได้สร้างถาวรวัตถุขึ้นมาไว้ในพระพุทธศาสนา เพื่อเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา บูชาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ สร้างขึ้นมาแล้วเราก็ไม่ได้ยึดว่าเป็นของเรา เราก็ไม่ได้ให้แก่ใครบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เป็นสาธารณประโยชน์เป็นของสงฆ์เป็นของกลาง เมื่อเราสร้างจบแล้วก็คือจบ บูชาแล้วก็จบ เราไม่ได้ยึดถือว่าอันนั้นคือเป็นของเรา แต่ว่าการดูแลรักษาขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่เราก็ต้องดูแลรักษาเพราะเรายังมีชีวิตอยู่ ถ้ามันชำรุดทรุดโทรม เรามีปัญญาที่จะซ่อมได้ เราก็เอาเสียสละเวลาสละทุนทรัพย์ไปซ่อมแซมให้มันดีขึ้นอยู่ในสภาพ ในเมื่อเราตายไปแล้วลูกหลานเขาไม่ซ่อมเขาไม่ดูไม่แล อันนั้นก็เป็นเรื่องของลูกหลานเขา เราจะไป เป็นทุกข์เป็นร้อนจนถึงเจดีย์ผุพัง ขนาดนั้นน่ะ มันก็ไม่ถูกอีกเหมือนกันนั่นแหละ เพราะนั้น ในครั้งพุทธเจ้าในครั้งพุทธกาล พระเถระท่านหนึ่งท่านเป็นมหาเถระนะ แต่ท่านตัวเตี้ย ตัวเตี้ยตัวต่ำตัวเล็กๆเหมือนกับสามเณร สมัยพระพุทธเจ้ากัสสปะ พระพุทธเจ้ากัสสปะ ดับขันธ์ปรินิพพาน คนทั้งหลายในยุคนั้นอายุยืน 20,000 ปี ยุคสมัยพระพุทธเจ้ากัสสปะ ปรินิพพาน พระพุทธเจ้ากัสสปะอายุยืน 20,000 ปีเหมือนกัน ในยุคนั้นสมัยนั้น แต่นี้คนทั้งหลาย พอพระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้วแต่ก็ไปชุมกัน เราจะสร้าง สถูปพระเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้ากัสสปะเนี่ย เราจะเอาตรงไหนลงจุดไหน เราจะสร้างใหญ่ขนาดไหนเราจะทำสูงขนาดไหน ทีนี้ประชาชนก็เอามาลงมติกัน ทีนี้ก็ รวมกันทั้งพระมหากษัตริย์หลายหัวเมือง เมืองเล็กเมืองน้อย ตลอดถึงเศรษฐี ก็มาประชุมกัน รวมกัน ลงมติ พวกเศรษฐีก็เขียนแบบแปลนออกมา ความกว้าง จะต้องเท่านั้นโยชน์โยชน์หนึ่ง400 เส้นนะ ไม่ใช่ธรรมดามัน ความกว้าง ด้านละเท่านั้นโยชน์ เป็น10-20 โยชน์เพราะงั้นแหละ แล้วก็ความสูง1 โยชน์ อย่างเนี้ยคล้ายๆว่าทำให้สูงให้ใหญ่ว่างั้นแต่เพราะเศรษฐีมีเงินมากเลยรวมกลุ่มกัน รวมกลุ่มกับกษัตริย์เนี่ย แต่นี่คนจนเลย คนจนโอ้โห ถ้าทำขนาดนั้นแล้วมันจะเสร็จได้ยังไง เราตายไปกี่ภพกี่ชาติมันก็ไม่เสร็จใหญ่ขนาดนั้นน่ะ จะไปทำขนาดนั้นได้ยังไงมันใหญ่เกินไป เวลาต่อไปภายภาคหน้าคิดดูให้ดีสิ ใครจะเป็นคนดูแลรักษาถ้ามันผุพังลงมา แล้วใครเป็นคนดูใครเป็นคนซ่อม มันไม่ใช่ของเล็กน้อยเลยนะทำใหญ่ขนาดนั้นนะดูแลรักษาก็ยากผุพังก็มาซ่อมแซมก็ยาก ทำเล็กๆเนี่ย เหตุกระทัดรัดเนี่ย ดูให้ดูง่ายๆซ่อมง่ายๆ ปกปักรักษาง่ายๆเนี่ยจะไม่ดีกว่าเหรอ อันนี้คือคนจนคิดเหมือนกัน แต่คนรวยคิดก็คิดอีกแบบหนึ่งว่างั้นคิดใหญ่ๆว่างั้น เขาก็คิดว่าเซ็ต เพราะเขาจะระดมทุน ในท้องพระคลังในเงินทุนของเขาเขาจะทุ่มเต็มที่เพื่อบูชาพระธาตุของพระพุทธเจ้ากัสสปะ ทั้งเศรษฐีหลายกลุ่มเหมือนกันรวมกัน ไม่มีปัญหาเซ็ต แต่คนจนบอกว่าไม่เซ็ตเพราะตัวเองคำดูกระเป๋าตัวเองมันดูแล้วมันจะทำอย่างนั้นได้ยังไงมันไม่เซ็ต ผลที่สุดก็เลยเอาลงมติกันมาเนี่ย ใครเสียงข้างมากคนนั้นชนะงั้นเถอะ คนหนึ่งบอกว่าเอาเพียงโยชน์เดียวก็พอแล้วแหละ อย่าไปเอาทั้ง 3-4 โยชน์นะ โยชน์ทั้ง400 เส้นโยชน์เดียวก็พอ เพียงแค่นี้พอดูแลง่าย หรือครึ่งโยชน์ก็ไม่รู้ว่างั้นเอาจะมันจะครึ่งโยชน์ว่างั้น ผลที่สุดก็เลยคนจนมันมากกว่าคนรวยใช่ไหมล่ะลงมติกัน ผลที่สุดก็เลยคนจนนี่ชนะ คนรวยว่างั้นเถอะ แต่ท่านพระมหาเถระเนี่ยเป็นหัวหน้าเป็นหัวหอกว่างั้นเถอะเป็นผู้ตะเบงเสียง บอกว่าให้เอาเล็ก เป็นผู้ชนะเสียงข้างมากว่างั้นเถอะ ผลที่สุดก็เลยตกลงเพราะว่า มันเอกฉันท์นะเด้เพราะเสียงข้างมากว่ายังไงก็ต้องเป็นอย่างนั้นแต่ว่าคนจนมันมากกว่าคนรวยใช่ไหม คนจนมันมากกว่าคนรวยคนรวยมันไม่มากอย่างพวกเราเห็นทุกวันเนี่ยนะ ถ้าไปแข่งขันกันคนจนกับคนรวยอันไหนมากกว่ากัน มันก็สู้คนจนไม่ได้ แต่นี่สมัยนั้นก็เหมือนกันนะ แข่งออกเสียงกันก็ คนจนมันมากกว่า มากกว่าคนรวย ก็เลยชนะคนรวยไป คนรวยก็เลยแพ้เอาไม่ได้เป็นไรเอา ถ้าทำขนาดนั้นก็ทำขนาดนั้นเอาร่วมกัน ก็เลยทำไปก็เลยเสร็จ ไอ้คนที่เป็นหัวหน้าก็ดีใจว่าตัวเองชนะ พอเกิดมาพบหน้าชาติหน้าเนี่ยเกิดมาชาติหน้าเนี่ยเตี้ยระบาดเนี่ย เกิดมาถ้าได้คืบกว่าๆเองบาดเนี่ยตัวเตี้ยนะพวกเราเคยเห็นไหม พวกเตี้ยๆทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นน่ะโดยมากจะเป็นลักษณะอย่างนั้นน่ะ เขาทำอะไรใหญ่ๆตัวเองคัดค้านเราให้เล็กกว่านั้นเถอะ พอเกิดมาพบหน้าชาติหน้าเนี่ยเตี้ยหมดตรงนั้นเถอะ เพราะนั้นพวกใดก็ตามนะถ้าเขาจะทำความดีแล้วพวกเราเสริมเลยเสร็จไหมล่ะ อย่าให้เดือดร้อนคนอื่นนะ เสร็จไหม ถ้าเสร็จเอาเลย สนับสนุนเหมือนกันเถอะ แต่เดือดร้อนคนอื่นไม่ได้นะเราไม่เห็นด้วยนะ ไปแผ่ไปขอไปเดือดร้อนคนอื่นนะ มันไม่ดีนะ ทั้งที่จะเป็นบุญเป็นกุศล กลับเป็นมลทินเข้าสู่จิตใจของเราอีกต่างหาก พอทำกันแล้วก็เสือกกระสนวุ่นวายไปหมด ทำให้คนอื่นเดือดร้อนไปหมด ทั้งที่ตัวเองจะเป็นบุญเป็นกุศลทำให้คนอื่นดูถูกเหยียดหยาม เราอีก ทั้งที่จะเป็นบุญกุศลจิตใจยิ่งเศร้าหมองเพราะโดนเขาดุเขาด่าเขาว่าเขากล่าว ไม่รู้จักประมาณตน ไม่ได้นะไม่เห็นด้วยนะอันนี้เราต้องบอก ถ้าเอ้ยไม่เป็นไรมีพร้อม ทำได้เสร็จ เอาเลยสนับสนุน ถึงจะใหญ่จะสูงขนาดไหนก็สนับสนุนว่างั้นเพราะเขาจะทำให้เสร็จเนี่ย แต่เดือดร้อนขึ้นมาเมื่อไหร่ เราก็โยนให้เอาทำไปนะ เราบอกแต่ทีแรกแล้ว ทำไมทำเกินประมาณตัวนะ อันนี้ก็คือเราต้องบอกอย่างนั้นไม่ใช่ว่าเขาจะทำให้ใหญ่ให้ดีให้สวยให้งาม ตัวเองมีแต่คัดค้านตะบี้ตะบัน ไม่ดูตาม้าตาเรือเอาแต่ทิฏฐิมานะของตนเอง เพ้อเผยยังอิจฉาพระพุทธเจ้าอีก เฮ้ยพระพุทธเจ้าตายไปแล้วกระดูกเฉยๆ จะทำอะไรสวยอะไรมากมายนักหนาถึงขนาดนั้นเสียเงินเสียทอง เอาเล็กๆขนาดนี้ก็พอแล้วแหละยังอิจฉาพระพุทธเจ้าอีก เผลอๆตกนรกอีกต่างหากทีนี้ ตกนรกขึ้นมายังตัวเตี้ยอีกต่างหากยังยากจนอีกต่างหาก เพราะเหตุไรเพราะคัดค้าน คุณงามความดีของเขา นี่นะมันมีกรรมอย่างนั้นนะพระเถระท่านนั้นก่อนนั่นนะ วันนั้น พระสงฆ์ ท่านมีเรื่องที่จะมากราบพระพุทธเจ้า พระเถระองค์เตี้ยนะองค์เล็กๆนะ ท่านก็ขึ้นมากราบพระพุทธเจ้า มันท่านมารายงานกราบทูลพระพุทธเจ้า ถ้าท่านเป็นพระมหาเถระผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง แต่ได้มีพระสงฆ์กลุ่มหนึ่งที่ท่านไปภาวนาอยู่ในป่า ท่านก็จะเข้าไปกราบพระพุทธเจ้า ถามปัญหาว่างั้นเถอะ กลับไปฟังเทศน์แล้วก็ถามปัญหาพระพุทธเจ้า ถามปัญหาธรรมะทางจิตใจ พระสงฆ์เหล่านั้น30 องค์ เดินเข้ามา พระเถระท่านก็เห็นพระนั้นกำลังจะเข้ามากราบทูลพระพุทธเจ้าพวกเราก็เสร็จภาระแล้ว ภาระที่เรากราบทูลพระพุทธเจ้าก็หมดแล้ว ก็เลยกราบทูลพระพุทธเจ้าข้าพระองค์ ขอกราบลาเพราะพระเหล่า นั้นกำลังเดินมาครับผม พุทธองค์ ท่านก็เลย ถวายบังคมพระพุทธเจ้ากราบพระพุทธเจ้าจากนั้นท่านก็เดินลงจากพระคันธกุฎีพระพุทธเจ้า พอเดินมาเดินสวนพระเหล่านั้นพระเหล่านั้นทั้ง30กว่าองค์ พอไปเห็นพระเหล่านั้นเอามือขยุ้มหัวโอ้โหสมณเณรน่ารักจริงๆนะ หน้าอิ่มเอิบ แกยิ้มหน้ายิ้มแกยิ้ม หน้าเอิบอิ่มเหลือเกินสมณเณร บวชนานเท่าไหร่ล่ะเนี่ย ไปองค์นั้นก็เอามือเขย่าหัวคนนั้นเขย่าหัวเอางั้นเขย่าหัวพระเถระ พระเถระก็เดินเฉย พอมาถึงพระพุทธเจ้าเนี่ยพระสงฆ์เหล่านั้นมาถึงพระพุทธเจ้ามากราบถวายบังคมพระพุทธเจ้าเสร็จแล้ว พระองค์ก็ถามว่า ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอเห็นไหม พระมหาเถระที่เดินผ่าน พวกเธอลงไปเนี่ยสวนทางพวกเธอขึ้นมาพวกเธอเห็นไหม ไม่เห็นพระเจ้าค่ะเอาไม่เห็นยังไงเดินผ่านลงไปไม่เห็นมีแต่สามเณรครับผมเดินผ่านไป สามเณรน้อยเดินผ่านไปนั่นแหละมหาเถระ เอ้า ทำไม จึงจัดว่าเป็นมหาเถระดูแล้วเป็นสามเณรได้พระเจ้าค่ะตัวเล็กๆนั่นแหละเล็กนั่น ทำไมท่านจึงตัวเล็กเพราะ เป็นบาปกรรมในอดีตชาติของท่าน โอ้เป็นบาปกรรมอันไหนหนอพระเจ้าข้านะพระสงฆ์ท่านนั้นก็สนใจ พระพุทธเจ้าบอกว่านะในอดีตชาติ พระพุทธเจ้ากัสสปะ ปรินิพพานลงไปแล้วคนทั้งหลายประชุมหารือกันจะสร้างพระเจดีย์ เนี่ยท่านพระมหาเถระท่านนี้แหละ ในคราวนั้นนะท่านเป็นฝ่ายประชาชนเหมือนกันเถอะ คัดค้าน ฝ่ายเศรษฐีเหมือนกันเถอะ ท่านก็เลยเป็นฝ่ายชนะ จากนั้นก็ได้สร้างเจดีย์เตี้ยต่ำเล็ก เกิดมาภพนี้ชาตินี้ท่านก็ได้ รับผลกรรม ที่ตัวเองได้ทำไว้ในอดีตชาติได้คัดค้านพระเจดีย์ นี่แหละ การจะคัดค้านสิ่งไหนมันต้อง ดูตาม้าตาเรือซะก่อนนะไม่ใช่ว่าคัดค้านตะบิตะบันก็ไม่ได้นะ หลวงพ่อว่านะเดี๋ยวเป็นบาปเป็นกรรมเหมือนกับพระเถระ องค์นั้น ถ้าพวกเราคิดอีกอย่างหนึ่งก็ตัวเตี้ยดีไหมก็ดีเหมือนกันนะหลวงพ่อว่า แต่หลวงพ่อไม่อยากจะเตี้ยหรอกวะ พอเวลามันหยิบของสูงๆมันหยิบยาก เวลาลงน้ำก็เหมือนกัน เวลาคนอื่นสูงๆเขาเดินเขาเพียงเอวตัวเองมันท่วมจมูกลอยน้ำล่ะ สิ่งที่มันไม่ดีว่างั้นเถอะ ไอ้สิ่งที่มันดีคืออะไร เวลาใช้เสื้อผ้าก็ใช้ผืนเล็กๆใช่ไหม ใช้ผ้าห่มก็ใช้ผืนเล็กๆไม่เปลืองเหมือนคนอื่นเขา ถ้าตัวสูงตัวใหญ่แต่มันเปลืองเหมือนกันเถอะ ได้ซื้อแพงอีกต่างหากถ้าตัวเล็กๆซื้อราคาถูกเนี่ย ตัวเล็กๆก็ดีเหมือนกันเนี่ยหลวงพ่อว่านะ ใครอยากจะเอาตัวเล็กก็ได้ ใครจะเอาตัวใหญ่ก็ได้ ถ้าใครจะเอาตัวเล็กอย่างนั้น อย่างพระเถระท่านนั้นนะถ้าใครทำคุณงามความดีไหนคัดค้านตะบีตะบันนะ เกิดภพหน้าชาติหน้าเล็กแน่ๆว่างั้นเถอะ เพราะฉะนั้นพวกเราอยากจะเป็นตัวเล็กและตัวใหญ่นะ กรรมอยู่ในโลกนะไม่ไปที่ไหน กลัมมุนินาวัตตีโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ที่ตนได้กระทำไว้ สัตว์โลกก็คือพวกเราท่านทั้งหลายนะ ตั้งแต่พรหมโลกตั้งแต่พรหมลงมา ถ้ายังไม่พ้นทุกข์ในวัฏสงสารยังมีกิเลสอยู่จัดว่าเป็น สัตวโลกทั้งหมดสัตตะ สัตตะแปลว่าผู้ยังคล้อง ยังคล้องอยู่ในภพในชาติ ตายจากชาตินี้แล้วจะไปเกิดเป็นเทวบุตรเทวดากลับลงมาอีกมาเกิดมนุษย์ เอาบางทีเผลอๆเป็นเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็มี มันไม่เที่ยงแท้แน่นอนการเวียนว่ายตายเกิดสุดแท้แต่กรรม ในอดีตชาติของเราจะให้ผลอย่างไรเราคิดดูกันแล้วกัน ตั้งแต่เราเป็นเด็กมาจนถึงใหญ่ถึงขนาดนี้ เราทำแต่กรรมดีอย่างเดียวใช่ไหม ก็ไม่น่าจะใช่ เราทำกรรมชั่วอย่างเดียวใช่ไหมก็ไม่น่าจะใช่ สรุปแล้วก็คือการทำกรรมของเราเนี่ยในชาตินี้ชาติเดียวก็คละเคล้ากัน ถ้าว่าพวกเราไม่ได้พบพระพุทธศาสนาไม่ได้พบพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า เกิดมาในกลียุคอย่างเนี้ย เกิดมาแล้วก็แก่งแย่งกันฆ่าฟันรันแทงกันอย่างนี้ เกิดภพนั้นชาตินั้นแปลว่าทำกรรมมากนะ เนี่ยกรรมตัวนั้นอ่ะมันไม่ไปไหน มันมาวกเวียนให้ผลแก่เรา เผลอๆเกิดมาภพนี้ชาตินี้อาจจะทุกข์จนก็ได้เพราะกรรมเก่าให้ผล แต่เราทำกรรมดีไว้ในอดีตชาติ กรรมดีมันให้ผลในช่วงนี้ เราก็มีความสุข ร่ำรวยหน้าที่การงานอะไรอันไหนไปได้ดีทั้งนั้นเพราะเหตุใดเพราะกรรมดีให้ผล ในช่วงกรรมชั่วให้ผลนั่นน่ะ ถึงเราจะมาอยู่ดีมีสุขแต่กรรมชั่วมันพลิกผันลงไป มันมาให้ผลในช่วงนั้น เราก็ได้รับทุกข์นั่นแหละ กรรมดีกับกรรมชั่วไม่ไปที่ไหน มันอยู่ในใจของเราติดตามตัวของเราอยู่ตลอดนะ เพราะนั้นพระพุทธเจ้า กรรมชั่วอย่าทำเสียเลยดีกว่า เพราะกรรมชั่วนั้นให้ผลติดตาม รังแก ให้เราเป็นทุกข์เดือดร้อนเมื่อภายหลัง เพราะนั้นท่านว่าให้ทำแต่กรรมดี คิดดี ทำดีพูดดี ถ้าเรา ใช้ปัญญามีสติอยู่กับตัวเองแล้วเราจะรู้ได้ว่าเดี๋ยวนี้เราคิดเรื่องอะไรนะ ถ้าเราไม่มีสติก็อย่างว่านะ ปล่อยไปเรื่อยคิดไปเรื่อยผลที่สุดทำไปเรื่อยก็พูดไปเรื่อย กรรมก็ตามมาเรื่อยๆถ้าเราคิดดีพูดดีทำดีผลมันก็ดี ถ้าคิดชั่วทำชั่วพูดชั่ว กรรมชั่วมันก็ให้ผล เพราะนั้นมันอยู่กับเราทั้งหมด กรรมคือการกระทำ เทพเจ้าเหล่าเทวา พระเจ้าองค์ไหน ประสาทพรให้เราไม่ได้ทั้งนั้น เราเป็นผู้ทำเอาเอง เราเป็นผู้กระทำเอง กรรมคือการกระทำถ้าเราทำดีแล้วผลดีก็ต้อง มาหาเราถ้าทำกรรมชั่วแล้วกรรมชั่วก็จะไปไหนก็มาหาเราเช่นเดียวกัน เพราะนั้นท่านจึงให้ทำแต่กรรมดี เกิดมาพบพุทธศาสนาพบธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว อย่าทำสิ่งที่มันไม่ดีนะ ทำแต่สิ่งที่มันดี รับพรนะทีนี้อนุโมทนาให้พร